ผมจะมาสอนใช้ app อะไรไม่รู้นะฮะ ซึ่ง มันน่าจะแบบทำลิงก์ให้ทุกคนได้นะฮะ อันดับแรกทุกคนก็สมัครได้เลยนะฮะ แต่ผมสมัครแล้วจากนั้นให้คุณเข้ามาที่ เนี่ยฮะ อัพโหลดนะฮะโอเค อะไรแบบนี้ใช่ไหมอันนี้คือ app อะไรไม่รู้นะ ออกมาดูฮะ คือแอปพร้อมอยู่แล้วนะโอเค แล้วก็ให้ไปที่ ZA ครับผม ซึ่งมันเป็นการคัดลองของผมเองนะฮะ ทุกคนรู้ไหมว่าผมจะมา แจกบอลไลน์ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าเกมอันนี้ก่อน นั่นก็คือนี่นะฮะ จะมี Siren Head นะฮะ โอเคหนึ่งไฟล์นะ ไหนวะ น่าอยู่ในภาพนี่แหละ ชื่อว่าอะไรสักอย่างครับ ตอนนี้หน้าตา undertale หรือว่าอยู่ใน download เรื่องผมต้องเอามาอัปโหลดนั่นเอง โอเค เดี๋ยวผมจะเอาเป็นภาพแล้วกัน จาก download ไม่มี มันมีแต่แซนเพียบเลยเนี่ย โอเค จะเริ่มเข้าสู่เกมแล้ว แต่อันโอ้โห เริ่มมี Undertale เข้ามาเรื่อยๆแล้ว ทุกคนน่าจะสงสัยว่ามันคืออะไรนะ มันคือ Bonetail นะ มันคือ Bonetail เกม Bonetail ไม่เจอเลยอ่ะ จะมีว่า A R B S เป็นเกม โอเค มันไม่เข้าใจฮะ ถ้าไม่เข้าใจก็นะ กดมาตรงนี้แล้วไปโหลด SSM มานะครับ โดย Data ของ Data นี่ อันแรกอันนี้แล้วกัน ไปเพิ่มโอเค ขอแป๊บหนึ่งนะเราได้โหลดแอป ES ไปแล้วนะครับผม ใช่ทุกคนหาไฟล์ ล่าสุดของคุณนะฮะ คุณถามว่าไฟล์ล่าสุดของคืออะไรเหรอ ARBS ฮะ นี่ฮะ นี่คือไฟล์ล่าสุดผม ชื่อไฟล์ว่า นะฮะ เดี๋ยวผมจะกด ไม่สิ งงและอันไหนเป็น Siren Head Siren Head เนี่ย ฮะ อันไหนเป็น Siren Head อันไหน V1 V2 V3 วะ ไม่รู้ นะครับ จริงๆคือไม่รู้ แล้วผมก็จะปิด แล้วก็ปิดแอปนี้ไปแล้วก็เข้ามาอีกนะ โชคดีนะเน็ตผมบ้านผมแรงนิดนึงนะ ต้องแปลกใจนะสามสันเสาสัญญาณเรียก เน็ตโคตรใหญ่เลย ยับ จริงๆฮะ ไอแอปมันบั๊กหรือเปล่ามันน่าจะบั๊กนะครับต้องเอาเข้าใหม่ ผมว่าน่าจะบั๊กแหละ แม่งผมว่ามันน่าจะบั๊กแบบสุดขีด นะสำเร็จแล้วนะฮะ มอดผม ก็จะลงมาได้ นะจะบาย E E R E E E R E E R E E R E ผมยังไม่พอฮะ ทั้งหมดผมยังไม่พอฮะ ทั้งหมด ผมยังไม่พอฮะ เพราะว่าผมยังมีอีกหลายมอดเลย อันนี้คือ V1 V2 อันก็ V3 อันนี้ V2 จะไม่ใช่ภาพนี้ อันนี้คือ V อะไรไม่รู้ อันนี้คือ V1 เอ้ย อันนี้คือ V0 อันนี้คือ V1 ผมส่งไปแล้วเอาผมจะลง V2 V0 แล้วก็ V1 แล้วก็ V2 V3 นี่ ฮะ สามอันนี้นะ จะลงไป ใครฮะได้ทำการ setting ฮะ ไม่รู้มันอยู่ในคาเมล่าหรือเปล่า ความไม่เยอะขึ้นเรื่อยๆเลยทุกคน ดูมันดิ ออมเดต ยับได้แล้วฮะ จากนั้นผมก็จะเอา3ไฟล์นี้นะฮะ ไปลงใน YouTube นะฮะ คัดลอกไปใน คัดลอก ใช่ ตัวคัดลอกใช่เลยฮะ เยี่ยมยอดฮะ และทีนี้ ผมจะเอา3ลิงก์นี้ไปให้คุณ โอเค แต่เราต้องมาทดสอบกันก่อนฮะ ก่อนที่เราจะปิดคลิปกันนะทุกคน นะ แล้วก็ โอ้ย โอเคแม่งเยอะ แป้งเลย อันแรกคืออะไรวันนี้ งั้นเอาอย่างนี้ ผมก๊อปมาทีละอันละกันนะ โอเค อันนี้คือรวมนะ อันนี้คือรวม โอเคจำไว้ อันนี้คือรวม ครับ มา คัดลอกมา คัดลอกนี่ คัดลอก คัดลอกนี่นะฮะผมจะคัดลอกมาทีละนะทุกคน มาแรกนะฮะ เข้าทันที เนี่ยฮะไฟล์ผม เห็นยังฮะ
พอดีฝุ่นเขาดูไม่สบายอะค่ะ ไม่รู้ไปทำอะไรมา หน้าตามีแต่รอยช้ำถามก็ไม่ยอมบอกอะค่ะ
เนี่ยฮะ ผมจะเอา3ลิงก์นี้ไปให้คุณฮะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะฮะ ลิงก์ข้างใต้ล่างคลิปฮะ อ่ะ ก่อนจะปิดคลิปเดี๋ยวขอสอนดาวน์โหลดสอนลง mod หน่อยละกันเกม ARBS นะฮะ อันดับแรกคุณต้องมีแอป ZA กับโหลด mod มา mod ใด mod หนึ่งฮะ และคุณก็ไปเอามาจาก download ซึ่ง mod นั้นมันก็คือ Siren Head ฮะ เป็น mod ที่คลิปหนึ่งสร้างเขาขึ้นมาฮะ เขาสร้างขึ้นมาเองเลยฮะ ไม่รู้เขาก๊อปหรือเปล่านะไม่น่าจะก๊อปแหละ นะฮะ เขาบอกว่ามันอ่อนไปนิดนึงนะฮะ ผมมีหลาย V อยู่นะฮะ ผมมีที่สุดอยู่ที่ V3 ฮะ หลังจากนั้นคุณก็กดค้างแล้วก็กดคำว่า copy ฮะ แล้วก็เข้ามาที่ data ฮะ เนี่ย data ดี data data ดี data นะฮะ เข้ามาตรงนี้เลยนะฮะ เด้อ โอเค แล้วจากนั้นคุณก็ไปหาเกมที่มีชื่อว่า
ฟางเขาคบกับแฟนมานานแล้วค่ะ
แบบ อะไรไม่รู้นะฮะอ่านไม่ออก แต่หน้าตาจะเป็นทีเล็กสู้กับตัวเฮียอะไรไม่รู้นะ แล้วก็กดไปที่ไฟล์นะฮะ นี่ไฟล์ตรงนี้นะ อันที่สอง แล้วจากนั้นคุณก็ใส่ mod ลงไปในนี้เลยนะฮะ แล้วก็เข้าเกมไปนะฮะ นะ ส่วนไอ้พวกอื่นๆเนี่ยคือผมไม่นี่นะฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า อื่นๆเนี่ย V 1 V 2 V 3เนี่ย ผมสร้างขึ้นใหม่ครับ โอเค อีกอันหนึ่ง คือ V0 ฮะ ไม่รู้เอามาอย่างนะฮะ แต่ V0 ฮะ V0 ออกมาแล้ว V0 ออกมาแล้ว เหลือ V1 ฮะ V1 ใช่ V1 แป๊บหนึ่งนะ จะปิดคลิปแล้ว มึงรีบๆหน่อยได้ไหม V1 V1 อันไหนวะ ก็ไฟล์2โอเค อันนี้ฮะ เยี่ยมยอดฮะ โอ้โหลานการมาก โอเค แล้วผมจะรีโหลดนะฮะ
ขอบคุณนะคะ
ยับ ออกเข้าใหม่แน่นอนฮะ หน้าตาแบบนี้ออกเข้าใหม่แน่นอน
แก้มเหรอ
มันก็เขียนว่านี่หนึ่งไม่ใช่ไหม
ขอบคุณนะคะเย็นนี้เจอกันนะ
อ๋อ เป็น Siren Head เลยนี่ฮะ เฮ้ยจะคิดได้ไหวแล้วผมนี่ ก็ให้หวังดีกับเทศกาลวันนี้อะ